สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำเป็นกล้อง Total Station มือสองของทางร้านนะคะ โดยตัวที่เรานำมาในวันนี้ค่ะ จะเป็นยี่ห้อ Trimble รุ่น เอ็ม สาม ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะมีการทำงานบนระบบปฏิบัติการ Windows ซี อี ค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นแบบระบบสัมผัสค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวกล้อง แล้วก็ลักษณะของตัวกล้องกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีกำลังขยายอยู่ที่ สามสิบ เท่านะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางเลนส์ปากกล้องนะคะ มีขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ ระยะมองเห็นภาพใกล้สุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ระบบการวัดมุมนะคะ ตัวนี้สามารถอ่านค่ามุมราบและมุมดิ่งได้ละเอียดอยู่ที่ หนึ่ง ฟิลิปดาค่ะ ค่าความถูกต้องในการวัดมุมนะคะ อยู่ที่ สอง ฟิลิปดาค่ะ ความไวของฟองกลมนะคะ อยู่ที่ สิบ ลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ ส่วนฟองยาวนะคะ จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ การวัดระยะนะคะ ตัวนี้สามารถวัดระยะโดยใช้ปริซึมหนึ่งดวงนะคะ อยู่ที่ สามพัน เมตร แล้วก็วัดระยะแบบไม่ใช้ปริซึมนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรค่ะ ค่าความถูกต้องในการวัดระยะโดยใช้เป้าปริซึมนะคะ จะอยู่ที่บวกลบสองบวกสอง พี พี เอ็ม นะคะ ระบบการถ่ายข้อมูลนะคะ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะคะ เราสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์และถ่ายโอนข้อมูลได้เลยนะคะ ความจำตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำงานบนระบบปฏิบัติการ Windows ซี อี ค่ะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ พร้อมมีปุ่มควบคุมการทำงานเป็นแบบทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จะมีหน้าจอรองอีกหนึ่งฝั่งนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มการทำงานให้สี่ปุ่มค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีมาตรฐานการป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ เป็นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบหก ค่ะ ส่วนตัวปรับจานองศาแนวราบและแนวดิ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบแบบฝืดนะคะ แบตเตอรี่นะคะจะเป็นชนิดไลออนค่ะ สามารถทำงานได้ถึง ยี่สิบหก ชั่วโมงค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องการใช้งานโปรแกรมต่างๆของตัวกล้องค่ะ ค่ะ สำหรับกล้อง Total Station Trimble รุ่น เอ็ม สาม ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับขาตั้งกล้อง แบตเตอรี่ แล้วก็ที่ชาร์จนะคะ ค่ะ สินค้าของเรารับประกัน หก เดือนค่ะ ฟรี calibrate หนึ่งครั้ง ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ ร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะ ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้า เก้า ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ